เรียกว่าประสบความสำเร็จดีเกินคาดค่ะสำหรับละครแอคชั่นบู๊จัดเต็มเจ้าพายุ ถ้าถามว่าเรตติ้งดีขนาดไหน ก็วัดได้จากการเพิ่มตอนออกอากาศค่ะคุณผู้ชม แต่ก็สมกับความตั้งใจและทุ่มเทที่ถ่ายทำกันมานานกว่า เจ็ด เดือน ด้วยความยากลำบากและความเหน็ดเหนื่อยท่ามกลางอากาศร้อน งานนี้ผู้จัดคนเก่งพรพิมลมั่นฤทัยเลยจัดงานเลี้ยงให้กับทุกคนได้สนุกสนานกันอย่างเต็มที่ แถมแอบกระซิบมาด้วยนะคะว่าจะอวสานในคืนวันเสาร์นี้แล้ว โอ้โห แต่ละคนดูสนุกสนานกันเต็มที่แบบไม่มีกั๊กเลยนะคะจนลืมไปเลยว่านี่สายบู๊จริงหรือเปล่าสำหรับใครที่มันกับฉากบู๊ก็ยังคงได้มันกันอย่างเต็มที่ เพิ่มเติมคือความฟินของคู่พระนางบิ๊กเอ็มกิตริศและฮาน่าลีวิสว่าแต่ feedback ดีแบบนี้เป็นปลื้มเลยใช่ไหมล่ะคะ
ก็หายเหนื่อยครับ หายเหนื่อยเพราะว่าเราผลงานเราออกมาแล้วก็เป็นที่ชื่นชอบของแฟนๆนะ ไปที่ไหนคนก็เรียกผมแต่พายุพายุก็โอ้โห ก็คนดูละครเราเยอะขนาดนี้เลยเหรอ แล้วก็ชื่นใจ ซึ่งเรตติ้งตอนนี้ก็สูงมากนะครับ ดีใจมากนะ ดีใจมากอย่างล่าสุดก็ไปงานอีเวนต์มา โอ้โห คนเยอะมากครับ เยอะมากจริงๆ ก็ไม่คิดว่าละครเราจะได้รับการตอบรับตอบรับดีขนาดนี้นะครับ
ก็ดีใจค่ะที่ทุกคนแบบผลตอบรับออกมาดีมากขนาดนี้ แล้วก็พูดถึงตัว ตัวละครของเราสองคนพูดถึงเราเยอะมากเงี้ยค่ะ ก็ดีใจขอบคุณทุกๆคนนะคะ ขอบคุณจากใจจริงเลยค่ะ ที่ติดตามพวกเรามาตั้งแต่ต้นจนจบ ขอบคุณทีมงานทุกท่านนะคะ ที่เอ็นดูพวกเราแล้วก็ช่วยสอนแล้วก็อดทนกับพวกเราเหมือนกันนะคะยังไงก็ขอบคุณด้วยนะคะ
ส่วนคู่ของหนุ่มจินจินนะและสาวจิวโรเจอร์ก็หวานไม่แพ้กันค่ะ แหม เคมีดีเวอร์เบอร์นั้นไม่จินจะให้ทำยังไงไหวล่ะคะ ด้านดาวร้ายฝ่ายชายเติ้ลสุดคุณ ก็ร้ายจนแฟนละครเกลียดกันทั่วบ้านทั่วเมืองเอิ่มแฟนๆคะ ถ้าจะอินขนาดนี้ต้องยกความดีความชอบให้กับนักแสดงเขาละค่ะ
Happy ครับ กระแสดีด้วย ก็ ทั้งใน ไอ จี ทั้งในพันทิปทุกๆอย่างก็ดีใจมากๆครับโอ้ยเพิ่มขึ้นมากเลยครับ ก็เรียกภูผา น่ารักทะเลนอะไรเงี้ยครับ คือ รู้สึกดีมากๆครับ คือจินจะทำให้ ดีที่สุดครับ เท่าที่ทำได้ครับ
ต้องขอบคุณตัวบทแล้วก็ขอบคุณผู้กำกับอากอนที่แบบ บีบเติ้ลว่าต้องเล่นยังไงจนจนมีบางคนอันนี้เติ้ลเติ้ลไม่รู้เหมือนกันแต่แต่มีบางคนชมมาว่ามันเล่นถึง พอเราเล่นถึงแต่ด้วยประสบการณ์ที่เราเพิ่งเล่นอ่ะเราเราอาจจะเล่นเป็นงานแรก ๆ มันยังแบบอาจจะมีติดขัดบ้าง แต่แต่ด้วยอารมณ์ที่มันสุด ก็ทำให้ตัวโตมอนอ่ะกลายเป็นว่าทุกคนเกลียดเกลียดโตมอน เติ้ลก็รู้ว่ามันมีอะไรติดขัดอยู่บ้าง ด้วยด้วยด้วยการแสดงด้วยอะไรมันเป็นมันเป็นเรื่องแรก ๆ ของเราต้องขัดเกลาอะไรอีกเยอะ แต่แต่ด้วย เล่นมาแล้วคนชอบคนติดใจและคนจำได้ก็ก็รู้สึกดีใจมาก
นอกจากงานเลี้ยงปิดกล้องของละครเจ้าพายุแล้ว งานนี้โคลิเซียมอินเตอร์กรุ๊ปยังถือโอกาสเปิดตัวละครเรื่องใหม่ มหาหิน ซึ่งเคยสร้างเป็นภาพยนตร์ชื่อดังของค่ายโคลิเซียมฟิล์มมาก่อนค่ะ โดนใจแนวแอคชั่นอีกตามเคย แถมยังเปิดตัวพระเอกหลังข่าวคนใหม่ล่าสุด ซึ่งก็ไม่ใช่ใครที่ไหน นั่นก็คือหนุ่มจินจินนะนั่นเองค่ะ งานนี้โคจรมาพบกับนางเอกสวยแบ๊วตูนพิมพ์ประวี เรื่องราวในละครจะเป็นอย่างไร ต้องให้คู่พระนางเมาให้ฟังแล้วล่ะค่ะ
โอ้โห น่าจะบู๊หนักเลยนะครับ เพราะผมเนี่ยได้ได้ได้มีโอกาสที่ไปดูหนังหนังหนังเรื่องนี้แล้ว เพราะว่าเป็นเรื่องที่โคลอเซียมเป็นคนทำด้วย มหาหินก็ ไป ทำการบ้านศึกษาแล้วก็บูเยอะครับบูเยอะครับ มีถอดเสื้อด้วย <laughs> ก็มีพื้นฐานอยู่แล้วแต่ก็ต้องเพิ่มอยู่ดีครับ ต้องเพิ่มและพัฒนาต่อไปครับ ไม่ครับไม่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 เคยเคยเจอที่งานช่องอะไรเงี้ยครับ ตามงานมากกว่าไม่เคยร่วมงานกันครับ น่ารักครับน่ารัก คือน่ารักมากๆครับ ก็ดีใจครับที่ได้มาร่วมงานกันครับ
ก็ดีใจค่ะ เพราะว่าจินนี่ก็คือตูนดูผลงานจินมาอยู่แล้ว แล้วก็จินก็เป็นน้องที่น่ารักค่ะ ก็พอพอรู้ว่าจะได้เล่นกับจินเนี่ยเราอ่ะคือเป็นเรื่องแรกที่ได้ร่วมงานกัน แต่ว่าเราเคยเจอกันตามงาน ก็รู้ว่าน้องเป็นคนน่ารักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกดีใจที่ว่าเออเราได้มีโอกาสคุยกันมาบ้าง การทำงานก็น่าจะง่ายขึ้นค่ะ ในเรื่องของการบู๊ตรงก็คือต้องต้องมาเริ่มใหม่หมดเลยตั้งแต่แรกค่ะ ก็ตอนนี้ก็คือทางค่ายก็พยายามจะหาครูมาให้พวกเราจริงๆที่ไม่ใช่ตูนคนเดียวนะคะ เป็นพี่ๆในเรื่องหลาย ๆ คนใช่ค่ะ เพราะว่าแต่ละคนก็คือ คือเรื่องนี้มันต้องมาแหละเพราะเป็นละครบู๊มันจะมีจังหวะมีอะไรของการบู๊อยู่ ซึ่งตรงเนี้ยคือเราก็ต้องมาทำเวิร์กช็อปมันอีกทีค่ะ เพื่อความเป๊ะอะไรอย่างเงี้ย
มางานเดียวได้ถึง สอง เรื่องราวดีๆเลยนะคะ ทั้งเลี้ยงสังสรรค์ปิดกล้อง พร้อมเปิดตัวละครเรื่องใหม่ แฟนละครคุ้มสุดๆ เอาเป็นว่าใครที่ติดตามความเข้มข้นของเจ้าพายุมาโดยตลอด เสาร์นี้ห้ามพลาดนะคะ เพราะจะเสนอเป็นตอนอวสานแล้ว ส่วนละครเรื่องใหม่มหาหินก็คงจะได้ชมกันเร็วๆนี้ละค่ะ